สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel นะครับในคลิป Vanguard Zero วันนี้นะครับผมก็มีน้องๆขอมาจริงๆ มันก็ตรงกับที่เราจะทำอยู่แล้วด้วยแหละนะครับนะเราก็เลยโอเค ถือเป็นฤกษ์งามยามดีในการทำเลย เพราะจริงๆ มันค่อนข้างคำนวณเยอะพอสมควรนะครับผมนะนั่นคือวิธีการฟาร์ม Material นะครับผมในเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับผมนะก่อนอื่นนะครับผมนะ Material คืออะไรก็คือจริงๆ เวลาเราเล่นจริงทุกเกมแหละที่เป็นเกมการ์ดอะมันถ้าเราจะเปิดให้มันได้แบบ complete จริงๆอ่ะมันใช้ทรัพยากรในการเปิดอ่ะเยอะมากๆ ก็คือต้องใช้นู่นใช้นี่ใช้เพชรใช้ gem ใช้ลูกแก้วอะไรมาเปิดอย่างเงี้ยเยอะมากๆ หรือว่าถึงขั้นต้องเติมเงินเปิดเนาะเกมเขาก็จะอำนวยความสะดวกขึ้นมานิดนึงตรงที่ว่าอ่ะก็อาจจะใช้เอาการ์ดที่ไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเปิดได้การ์ดซ้ำกันอ่ะการ์ดซ้ำกันมันมีอยู่แล้วแหละทุกการ์ดเกมที่เป็นเกมนะครับก็สามารถได้ อุปกรณ์นะครับหรืออะไรก็ตามนะครับผมแต่ในส่วนของ Vanguard Zero เขาเรียกว่า Material นะครับเอามาเพื่อสะสมครบเราก็สามารถ craft การ์ดใหม่ขึ้นมาเพื่อใช้ได้นั่นเองนะครับ craft การ์ดใบที่เราขาดนั่นแหละนะครับนะก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับเพราะจริงๆเนี่ย วิธีการฟาร์มเนี่ยแต่ละเกมมันจะเป็นเอกลักษณ์ของมันมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่นี้เราพูดถึง Vanguard Zero มาดูกันก่อน Crafting Material ครับเกมนี้จะมีทั้งหมด 4 แบบหลักๆนะครับก็จะมีทางซ้ายสุดจะเรียกว่าหินขอเรียกว่าหินใหญ่แล้วกันคือมันหินระดับของ Triple Rare นะครับ 3R นะครับอันต่อมาจะเป็นหินระดับเป็นวงกลมเนี่ยเป็นหินระดับของ Double Rare 2R แล้วก็เป็นหินระดับ Rare นะครับนะเป็นเบี้ยวๆหน่อยนะครับนะก็จะเป็นในส่วนของ 1R สุดท้ายจะเป็นหินระดับเล็กที่สุดนะครับนะก็จะเป็นแท่นหินธรรมดาเลย ซึ่งเจ้าตัวเกม Vanguard Zero เนี่ยนะครับถ้าไม่ใช่อันสุดท้ายเนี่ยอันที่ 3 อันหน้าเนี่ยทุกอันใช้แยกเป็นเอกเทศของแต่ละ clan มันจะมีตา clan เป็นสัญลักษณ์อยู่แล้วถ้าสังเกตนะครับนะก็คือแต่ละ clan มันจะแยกกันโดยสิ้นเชิงนะครับผมนะมันใช้รวมกันไม่ได้ยกเว้นหินอันสุดท้ายที่เป็นรูปไอเนี่ยเหมือนตัวการ์ดและเป็นหินอันนั้นแหละนะครับที่จะใช้กันได้นะครับผม ต่อมาครับวิธีการได้นะครับ craft material ได้มาจากที่ที่เดียวนะครับที่ได้แบบใน clan ที่เป็นปกติไม่ใช่ clan event นะครับนั่นคือ Character Fight นั่นเองนะครับผมนะก็โหมดตรงนี้อ่ะเป็นหน้าไคโทชิกิอย่างนี้นะครับน้องๆก็น่าจะเข้าไปเล่นกันบ่อยอยู่แล้วแหละนะครับนะแล้วก็วิธีการเล่นครับอย่างที่บอกกันคือมันแยกกันเป็นเอกเทศ เราก็ต้อง เลือกที่ว่าเราจะเล่น clan ไหนนะครับเราไม่สามารถ craft ได้ทุก clan ในเวลาพร้อมกันนะครับเราไม่สามารถเรียกว่าไม่สามารถเก็บ material ในเวลาพร้อมกันเราต้องเลือกว่าเราจะเล่น clan ไหนใครอยากเล่น Gold Royal Genesis Naru Shadow Aqua อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนที่จะเลือกนะครับ เข้ามาหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมซึ่งจะมีระดับแล้วก็ความ drop ของมันนะครับผมแต่มันจะมีนิดนึงคือ ในเกมนี้มันจะมีวัน drop การันตีอยู่นะครับผมวัน drop การันตีเนี่ยมันก็จะเขียนเป็นตัว up นะครับแบบที่เห็นอยู่ในหน้าจอเลย และอีตัวคำว่า up เนี่ยนะครับโดยประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 2 วันนะครับโดยประมาณก็วันที่เรากดที่มันเป็นการันตีเราก็จะได้ material ของ clan นั้นๆ แน่นอนตามจำนวนที่ระบุนะครับนะอย่างเช่น Very Hard อย่างเงี้ยก็จะได้หินใหญ่กับหินกลางนะครับผมแต่ถ้าวันอื่นไม่ได้เป็น drop การันตีอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสได้แค่หินใหญ่นะครับอันเดียวหรือว่าหินกลางอันเดียวหรือว่าไม่ได้อะไรเลยก็มีเช่นกันนะครับอันนี้มันคือเป็นการเรื่องของการ drop rate นะครับผมอันนี้ก็ วันที่การันตีจะดีมากๆนะครับอ่ะอย่างที่เราบอกครับ Material ครับอย่างที่เห็นก็จะมี 3 อย่างใหญ่กลางเล็กนะครับเราจะเรียกกันอย่างนี้นะเราจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับจะไม่เรียกว่า Triple Double หรือหัว rare นะครับจะเรียกว่าใหญ่กลางเล็กนะครับโดย ทั้งหมดทั้งมวลในการ craft มันขึ้นอยู่กับค่าของ stamina นะครับค่าทำถามว่าทำไมมันขึ้นอยู่กับการค่าของ stamina เพราะว่าในการเล่นนะครับ character fight มันใช้ stamina เดินเกมเป็นหลักนะครับเท่ากับว่า stamina จะเป็นการควบคุมนะครับการที่เราได้ material ทั้งหมดของเกมนี้มานะครับโดยตอนนี้นะปัจจุบันวันที่อัดคลิปอะมันตันอยู่ที่เกรด65นะครับ stamina ที่ได้เต็ม max ก็คือ135นั่นเองนะครับนะโดย stamina ครับผม1หน่วยเนี่ยใช้เวลาในการ regen 5นาทีนะครับ1ชั่วโมงเราจะได้ stamina คืนมาแค่12หน่วยเท่านั้นนะครับในเวลา1วันนะครับ1วันเต็มๆ24ชั่วโมงเราจะได้ stamina อยู่ที่288หน่วยนะครับแล้วก็ ในส่วนของ stamina เนี่ยจะมีการได้เพิ่มวันละ3รอบนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของ mission นะครับใครที่เล่นนะครับผมก็เราไม่ได้ลงรายละเอียดไว้เนาะก็รอบหนึ่ง40นาทีนะครับผมโดยจะมีเวลาของ ในส่วนของ2ทุ่มนะครับตี 4แล้วก็ เที่ยงนะครับของเวลาบ้านเรานะครับผมนะโดยรอบละ40หน่วยรวมเป็น120หน่วยครับเท่ากับว่า1วันเราจะได้ stamina นะครับผมรวมทั้งหมดประมาณ408หน่วยนะครับนะก็อันนี้เป็นคร่าวๆของในเรื่องของ stamina 1วัน นะครับวิธีการฟาร์มครับนะต้องรู้กันถึงวิธีการฟาร์มก่อนนะครับวิธีการ craft ก่อนอันนี้คือเลขของการ craft นะครับ ถ้าเราอยากได้การ์ด Triple R นะครับเราต้องมีหินใหญ่100อันหินกลาง200อันและหินเล็ก400อันนะครับเราขอไม่รวมไอที่อันเป็นแบบหินที่ใช้ได้ทุก clan นะเพราะอันนั้นมันจะเกลอมากๆมันจะมีเยอะอยู่แล้วนะครับระดับ Double R นะครับผมนะจะใช้หินกลาง100ครับหินเล็ก200สุดท้ายระดับ R เดียวนะครับจะใช้หินเล็กแค่100เดียวเท่านั้นนะครับอันนี้ต้องจำเลขตรงนี้ไว้ก่อน วิธีการได้มาอย่างที่บอกมันก็คือให้มาเล่นจากตรงนี้แหละนะครับนะซึ่ง พอเราเล่นปุ๊บนะครับมันก็จะมีการได้ของมันก็คือในระดับ Very Hard เนี่ยนะครับจะใช้ Stamina ทั้งหมด15หน่วยนะครับนะของ drop จะเป็นหินใหญ่กับหินกลางนะครับลงได้วันละ5รอบเท่านั้นนะครับในระดับ Hard นะครับใช้ Stamina 15 หน่วยเหมือนกันของ drop จะเป็นหินใหญ่กับหินเล็กลงได้แค่วันละ5รอบที่เหลือจะเป็นระดับ normal นะครับผมนะใช้ Stamina 15 หน่วยนะครับ drop แค่หินกลางเท่านั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายครับระดับ easy ครับใช้ Stamina 10 หน่วยนะครับ drop หินเล็กเท่านั้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นรายละเอียดจริงๆก็รายละเอียดตามที่เขียนไว้ตรงหน้าเมื่อกี้แหละนะครับ ทีนี้นะครับผมการ drop หินนะครับมันจะไม่ drop ทุกรอบที่เราลงนะครับจะเป็นการสุ่ม นะครับอย่างที่บอกไปคือมันออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับแต่จะมีวันการันตีอยู่ที่ประมาณ2วันต่อ1อาทิตย์นะครับซึ่งไอ้2วันนั้นอ่ะคือเราจะได้ ไอตัวหินนั้นแน่ๆลงกี่ครั้งก็จะได้ตามนั้นเลยนะครับนะ ให้เลือกอ่ะก็ขั้นแรกนะครับในการฟาร์มที่ดีเลยนะครับให้รู้เลยคือให้ได้แน่ๆนะครับอันแรกคือให้เลือก clan ที่จะฟาร์มนะครับนะก็1 clan ต่อ1 season ก็จะดีมากนะครับถามว่าทำไมถึงให้เลือก clan ที่ฟาร์มสมมติอยากเล่น Royal ชุดนี้ Royal มาแนะนำว่าให้ทั้ง season นั้นฟาร์มแต่ Royal ถามว่าเอ้ยพี่ถ้าฟาร์มแต่ Royal อย่างอื่นผมอยากเล่นด้วยทำยังไงคือมันต้องกลั้นใจอะครับไม่งั้นก็ต้องเติม คือเกมมันไม่ได้เอื้ออำนวยกับสายฟรีเท่าไหร่อยู่แล้วมันก็ให้มันพอจะเล่นได้นะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนสำหรับคนที่ free to play นะครับนะไม่ได้เปย์ขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเราเปย์มันก็มีโอกาสเปิดได้ของดีเลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มอย่างนี้นะครับก็ ให้เลือก clan ที่จะฟาร์มต่อ1 season ก่อนนะครับนะ1วันนะครับต้องเล่นอะไรบ้างต้องเล่น very hard และ hard นะครับของ clan ที่เลือกทั้งหมดก็คือ10ครั้งนะครับแล้วก็ที่เหลือให้เลือกระดับความยากตามหินที่ขาดนะครับและลงนะครับผมสมมุติว่าเราเลือกเราต้องเล่นก่อนก็คือ very hard กับ hard จบปุ๊บในระดับความยากที่เหลือครับ มันจะขาดสมมติเราขาดหินกลางก็ลงหินกลางเราขาดหินเล็กก็ลงหินเล็กนะครับแค่นั้นเองนะครับโดยนะครับถ้าลงระดับนะครับ very hard นะครับผม hard และ normal นะครับจะได้หินในประมาณ1สัปดาห์เนี่ยจะได้หินใหญ่ที่44เม็ดนะครับถามว่าพี่ตัวเลขเนี่ยพี่เอามาจากไหนนะครับก็คือคำนวณคร่าวๆมันไม่ได้ตรงตามนี้เป๊ะมันอาจจะมีความโชคดีโชคร้ายปนกันอยู่แต่ว่ามันน่าจะได้อยู่ใกล้เคียงประมาณนี้อาจจะบวก5ลบ5บวก6ลบ6อะไรประมาณนี้นะครับนะก็ถ้าลงในระดับ very hard hard normal ต่อ1สัปดาห์จะได้หินใหญ่ทั้งหมด44หินกลางนะครับ154ครับผมและหินเล็ก22อันนะครับแล้วก็ถ้า1 season ในเวลาโดยประมาณ15วันก็ได้หินใหญ่อยู่ที่88อันเนาะหินกลางที่308อันหินเล็กอยู่ที่44อัน นะครับแล้วก็ ถ้าเราลงในระดับ very hard นะครับ hard และก็ easy นะครับผมนะตอน1สัปดาห์เราได้หินใหญ่ทั้งหมด44อันหินกลางทั้งหมด22อันและหินเล็กทั้งหมด285อันนะครับและตอน1 season นะครับ15วันเราก็จะได้หินใหญ่ทั้งหมด88อันหินกลาง44อันแล้วก็หินเล็กทั้งหมดโดยประมาณ570อันนะครับนะอันนี้โดยประมาณทุกอันนะครับนะ ถ้า1 season นะครับผมเราสลับกันลงอย่างละ1นะครับอย่างละ1สัปดาห์ก็คือลงแบบที่1กับลงแบบที่2ที่เราบอกนะครับเราจะได้หินทั้งหมด หินใหญ่ทั้งหมด88อันหินเล็กหินกลางทั้งหมด176อันและหินเล็กทั้งหมด307อันนะครับนะโดย1 season เนี่ยมันจะกินเวลาโดยประมาณที่2สัปดาห์นะครับเราจะไม่สามารถ craft การ์ดในระดับ Triple Rare ได้นะครับในถ้าเราเป็นตัวเลขตามนี้นะครับโดยประมาณเนี่ยเราจะสามารถ craft ได้แค่การ์ด Double Rare 1ใบและการ์ดหัว Rare 1ใบแค่นั้นโดยประมาณนะครับผม ถ้าเราต้องการ craft Triple R นะครับจะใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18 วันโดยประมาณนะครับ อันนี้โดยประมาณนะ อาจจะมากกว่านั้นนะครับ หรืออาจจะเป็นถึง 20 วันเลยก็ได้สำหรับคนที่ดวงไม่ค่อยดีนะครับผม นะแต่สามารถย่อยการ์ดที่ไม่ใช้ได้นะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมนะหินมาเราจะได้หินคืนมาด้วยนะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันย่อยการ์ดได้ครับ เช่นย่อยระดับ Triple Rare เนี่ยนะครับเราก็จะได้หินในระดับสูงสุดของ Triple Rare ก็คือหินใหญ่เนี่ยคืนมา 50 อันนะครับหรือย่อยระดับ Double Rare เราก็ได้หินระดับกลางคืนมา 50 อัน เราจะไม่ได้คืนเต็มจำนวนนะครับแบบในหินอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับโดยวิธีการย่อยเนี่ยจะเห็นทางด้านซ้ายบนนะครับนะไปที่มันจะย่อยได้แค่การ์ดฟอยล์แล้วจริงๆนะครับผมนะมันจะมีทางซ้ายบนถ้าใครกดรูปการ์ดฟอยล์เนี่ยจะเห็นนะครับสามารถกดตรงนั้นเพื่อย่อยทิ้งได้นะครับนะถ้าเป็นการ์ดธรรมดามันจะไม่มีนะลองสังเกตดูดีๆระหว่าง2รูปนี้นะครับนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการฟาร์ม Material นะครับผมก็ จริงๆอ่ะถ้ามันเปิดได้แล้วอ่ะ Material มันก็จะถูกเติมเข้าไปอยู่เรื่อยๆ เราอาจจะ craft ได้เร็วหรือ craft ได้ช้ากว่านี้ ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับ ซึ่ง เล่น Vanguard Zero ถ้าคุณไม่เปย์จริงๆ clan ที่เราสามารถเล่นได้จริงๆ ในบรรดา clan ที่เป็น clan หลักที่มันไม่ใช่ clan event น่ะต้องบอกว่ามันค่อนข้างมีจำกัดมากๆนะครับ อาจจะเล่นได้เฉพาะแค่บาง deck ด้วย หรือว่าอาจจะต้องเล่นตามเฉพาะเราเปิดซองได้ clan อะไรเยอะเราก็ต้องเล่น clan นั้นด้วยนะครับ ใครที่ชอบอยู่ clan เดียวหรืออะไรมากๆอย่างเงี้ยนะครับนะแนะนำว่าให้ craft แค่ clan นั้น clan เดียวหรือว่าฟาร์ม material clan นั้น clan เดียวเลยถึงบล็อกหน้าจะไม่มีนะครับของออกก็ให้ฟาร์มทิ้งเอาไว้ฟาร์ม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 เก็บเอาไว้เรื่อยๆนะครับพอของมาออกปุ๊บเราก็เปิด พอเราเปิดไม่ได้ปุ๊บทีนี้เรา craft รัวๆไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับผมนะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับกับวิธีการฟาร์ม Material ในเกม Vanguard Zero นะครับผมชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะไว้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับผมอยากสนับสนุนเราผมเพียงเดือน35 บาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้นะครับผมแล้วก็ฝากแฟนเพจครับผม VFT by TRAP Channel ครับผมแล้วก็ร้านเรา TRAP Shop นะครับตอนนี้ก็เปิด pre ในส่วนของใหม่อยู่แล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสามารถสั่งได้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ครับผมในคลิปอื่นๆของพวกเราวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
TRAP Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมากนะครับผมคุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะครับผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายนะผมคุณจาจิรายุนะผมและสุดท้ายคุณจามิกรนะครับที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ